สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะนี่นะคะ
ขอสักคลิปนะคะ ก็
อยู่ดีๆนะคะ ก็มีรถคันนี้โอ้โห
โอ้ แต่งชุดไทยพอดี
โอ้นี่นะคะนุ่งกางเกงแดงด้วย
โอ้โห
<laughs> นี่นะคะ น่ารักมากเลยนะคะ
บ้านภูอะไรนะคะบ้านภูอะไรนะคะภู
ไร่ภูหลวงโอ้ยหันหลังให้เลย
บ้านไร่ภูหลวงนะคะ
โอ้
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ยิงนะคะเดี๋ยวนี้
อลังการงานสร้างนะคะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้พ่อผู้ใหญ่ยิงนะคะ
ก็เป็นผู้พ่อผู้ใหญ่ด้วยนะคะ
ยิงนะแม่หันหลังให้พวกเราเลย
เออ นั่นแหละก็
<laughs> นี่นะคะ
นี่แหละเขามีใจ
เอาไป
โอ
กับคน้ทุกคนนะคะ
เอาสิเอาจังไดล่ะบัดนี้เห็นแต่
สิเอาจังใดล่ะพี่
นี่นะคะก็
ของก็อยากทาย
น้อง
เอากระตามาด้วย
บัดนี้โอ้
โอ้เอฟ
ยไปหาตะกร้ามา
ซีของใครเนาะ
ชุดหนึงอันนั้นนะ
มา
คนหนึ่งมี
ชุดหนึง
มาลูกเอามาให้แม่
อยู่สี่อย่างกินด้วย
อืม
โอ้ยค่อยไปเอาตะกร้าก่อนเด้อ
กันเนี่ยเอาไปปันกันกิน
โอ้ <laughs> แม่มาต่อยอ่ะระวังนะ
เราจะได้แบบนี้นะคะในวันนี้
อะไรเนี่ย
ไปเลยช่างก็เอาไปเลย
หนึ่งเซตนะมีขนมจีน
นี่อะไรคะ
มีโตรต้ม
อันมาต่อยเอายางแน่แล้ว
โต๊ะตรมเลยเลย
มีต้มนะคะ
อ
นี่หนึ่งชุดนะ
อ้าวบัดืนี้เอายังไงเจ้าโกโก้ไลท์เด้
มนี่นะคะก็
โอ้ วันนี้อาหารเต็มรถเลยนะคะ
อ้าวเอาไป โกโก้ไลท์กับไปหาถุงมาใส่กองขามันได้หลายอย่าง
โอ้ ได้หลายอย่าง
สี่อย่างปลาร้าทรงเครื่องแล้วก็ต้มยำปลาหมึกแล้วก็
โอ้พ่อเอฟ ซีจากไหนคะ
น้ำจีน
ขนมจีน
พ่อ เอฟซีจากไหนคะ
อ้าว
อ๋อ
บ่แม่ชีจากวัดป่าไม้
แม่ชีจากบ้านป่าไม้ค่ะ
โอ้แม่ชีจากบ้านป่าไม้ โอ้ นี่นะคะ เดี๋ยวเอาถุงมาใส่นะคะ นี่นะคะ เราก็ขออนุโมทนาบุญกับแม่ชีบ้านป่าไม้ แม่ขอถุงด้วย เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราไปขอถุงแม่คำใสนะคะ
ของแม่คำใส
เอาถุงมาใส่เอาเลย
เอาไปไว้ก่อนเลย
ของพ่อฟื้นด้วยเด้อ
เดี๋ยวเอาของไปไว้
รอแม่ผู้ใหญ่
โอ้
ก่อนเนาะ
ไม่มีถุงใส่ นี่นะคะ เดี๋ยว
แม่ชี
แม่คำใสขอถุงด้วย
ครับ
นี่นะคะ เดี๋ยวไปเอาถุงนะคะ นี่นะคะ เราก็มาดูนะคะ ก็แม่ผู้ใหญ่ก็ได้จากแม่ชีวัดบ้านป่าไม้นะคะ
ก็หาเอาเด้อ
เอากระสอนให้สอนอย่างเดียว
ได้เอา อาหารมาแจกนะคะ ก็มีขนม มีขนมจีนนะคะ
เป็นแถวเลยลูกเอาทนรั่วรั่วนี่นะ
ได้
มาต่อยนะ
แม่ออฟได้มายังไงนะ
นี่นะคะ เราก็ได้ถุงแล้วนะคะ
อาหารน่ะ
ไม่ได้รับเหมาใดของวัด
ของวัดนะ
ของวัดสาธุค่ะ
เอาทนรั่วมันวัด
อ๋อ สาธุครับผม
เอาเจ้ายุบเอาตัวนั้น
แม่ชีบ้านป่าไม้
นี่นะคะแม่
ค่ะโอ้
แม่ชีบ้านป่าไม้นะครับ
พี่เสือ แขนพี่เสือยาวหยิบให้หนูหน่อย
แจกทั้งหมู่บ้านเดี๋ยวไปแจกที่บ้านด้วยค่ะ
อืม นี่นะแจกทั้งหมู่บ้านเลยนี่นะคะ
อันนี้เจ้าของเพิ่มเบิ่งแม่หาเจ้าเพิ่มก่อน
นี่นะคะ
อ่า
อันนี้ของใครนะ
อ่ะ นี่ค่ะ
ยังไม่รู้เลยป้ากรนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้
ก็หมดค่ะเยอะมากเอาแต่ขนมจีนอย่างเดียว
สาธุค่ะสาธุนะคะนี่ได้แล้วนะคะ
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะผมไม่รู้
ไปเอามาเองนะ
โอ
ว่าเป็นอะไรนะฮะ
้นี่นะคะ เราก็
อ้าว
ได้ของกินเยอะแยะเลยนะคะ เอฟซี
หนึ่งชุดจะมีสี่อย่างบอก
นี่นะคะ ก็มี
สี่อย่างสี่อย่าง
ขนมจีน
มีสี่อย่างเนาะนะครับผมหนึ่งชุดจะมีสี่อย่างมีสี่ถุงนะฮะ
โอ้ ของ อาแม่ชีวัดบ้านป่าไม้นะคะ ก็อนุโมทนาสาธุนะคะอนุโมทนาสาธุนะคะ
ต้องหาถุงมาใส่เองนะครับผมนะฮะ หาถุงมาใส่
เดี๋ยวป้านี่จะเอาไปให้นะครับของไม่หอมนะครับ
อันนี้ของใครเนาะ
ไม่รู้แต่ยายซอไม่เอาแค่นี้พอ
อาจจะซอเอาแค่สองอย่างบอก
ไม่รู้จะเอาอะไรยายซอเพิ่งจะกินข้าวอิ่ม
ไอโซก็เอาปลาร้าทรงเครื่องไปก็ได้
เออมาปลาร้าทรง
นั่นนั่นนั่นยายซอตอนแรก
กระเดาอ้าว
อันเดียวปลาร้าทรงเครื่องอันนี้ล่ะ
เออเอาปลาร้าทรงเครื่องดีกว่า
เดี๋ยวซื้อเรื่องอันนี้ด้วย
อย่าฟัง
นะคะก็มาเยอะเลยนะคะ
ไม่เอาหรอกเอาไปให้คนอื่นเขา
ข้าวข้าวใครได้ข้าวเราก็ไม่เอาก็ได้อ้าวอันนี้ไป
เอาปลาร้าดีกว่า
แยกซอยนะแม่อันนี้ก็
เอาไปปลาร้าดิปลาน้อยเอาปลาร้าไปกินกับ
นี่ปลาร้าทรงเครื่อง
ปลาร้าไปกินสะเดา
ปลาร้าทรงเครื่อง
เรียบร้อยของป้า
ผู้บอกคือเสือทรงอันนี้
อันนี้ไม่เอาอีบอก เดี๋ยวลูกบ้านแม่ไม่พอได้
พอแล้วยายซอแค่นี้แหละเอาปลาร้าของไม่เอาของโจ้
แม่เอาไปสองอันเลยมันบอก
ไปแล้ว
จะชวนเขาไปไหน
แล้วนะคะจะใส่ถุงแล้วนะคะ
กลับคนเดียวกับร้าน
ผู้ใหญ่นิ่มนะคะ ก็ได้นำมาแจกให้กับพี่น้องยูทูบเบอร์นะคะ
เฮ้ยหนูสูงกว่าพ่อเฟื่องแล้ว
มันพอดีครับ
ดูรองเท้าตัวเองก่อน
อ่ะหนูถอดให้ก็ได้
กลัวเท้าแพลง
นานๆมีมาทีนึงนะครับเครื่องนี้คือเก็บไว้ได้นาน
ได้นานค่ะเป็นปลาร้า
อันนี้ของเสือพาไป อ่ะของแม่ดาก่อนแม่ดาก่อนนะฮะ
คุณดูใส่ถุงหมดยกเว้นพี่มานาครับ
เอาให้หมดทุกอย่างค่ะ
เข้าเลยค่ะ
อ๋อ
มันละเธอได้อยู่
มันแตก
นำอาหารมาแจกนะคะให้กับพี่น้องยูทูบเบอร์ได้ทานกันค่ะ เดี๋ยวเรามายืนอยู่ฝั่งนี้นะคะ เรามาดูนะคะ
ทำยังไงจะได้แปดนาทีบาทนี้
หืม
ได้สองนาที ไปอยู่นี่ไป
เดินเดินไปไง นี่นะคะ คุณพอลลี่ก็มารับข้าวนะคะเนาะเพื่อให้กับช่างตั้มนะคะ
อันนี้ของเสือพาไป ไม่ใช่ครับผมรอบเดียวครับผม รอบเดียวนะฮะรอบเดียวครับผม เอ๊ะทำไมของกัปตันมีห้าถุงอ่ะ
โค้กสี่คาราบาวสี่
สาวผมแดงรับหรือยังสาวผมแดง สาวผมแดงรับหรือยัง
ครับ ยังไม่รู้ เอาโค้กสี่คาราบาวสี่แก้วคาราบาวสี่
แม่ดาทำไมเข็นไปเข็นมา อ๋อ
มาสั่งโค้กสี่ คาราบาวสี่นะ จ้า ให้กินช่าง
นี่นะคะก็อ่าพี่น้องยูทูบเบอร์ก็ได้ออกมารับอาหารกันแล้วนะคะเนาะ ก็ ก็ถือว่าก็ กราบขออนุโมทนาบุญกับแม่ชีวัดบ้านป่าไม้นะคะเนาะได้เอาอาหารอร่อยอร่อยมาแจกให้กับยูทูบเบอร์นะคะแล้วก็ชาวบ้านนะคะก็ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็กดไลค์นะฝากดูคลิปนี้ด้วยนะครับ
ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมาก
ลงเสร็จแล้วครับปล่อยแล้วครับ
โอ้ย
อันนี้นะคะดูแม่ผู้ใหญ่มาแจก
โอ้ทุกคนแต่
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ